สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นการเป็นหนี้นะครับ ของเพื่อนๆสมาชิกที่ยังอายุไม่เยอะนะครับ ยังอายุน้อยอยู่ ควรจะเป็นหนี้แบบไหนนะครับ แล้วการเป็นหนี้เนี่ยเอามาสร้างประโยชน์อะไรได้มั่งนะครับ อันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ มีอายุเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผ่านวัยนี้มาแล้วนะครับ อยากให้ช่วยแนะนำด้วยนะฮะ คอมเมนต์ด้วยว่าทำแบบไหนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำแบบไหนที่แบบ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เริ่มต้นนะครับ จากการเป็นหนี้เนี่ย ทางการเรสซิ่งขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ แบ่งสองส่วนใหญ่ๆ ก็คือการเป็นหนี้แบบเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ การเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็คือการเป็นหนี้ ที่ไม่ต้องมีอะไรค้ำนะครับ เราเอาเครดิตส่วนตัวเราค้ำ พวกบัตรเครดิตนะครับ พวกบัตรเงินสด พวกนี้ก็สบายนะฮะ ไม่มีความเสี่ยงกับกับตัวคนกู้เลยนะครับ คือเราวันวันไหนเราขี้เกียจผ่อนแล้วก็ปล่อยเขา แบ็คลิสต์ไปเลยนะครับ เขาก็ไม่ไม่มายึดอะไรของเรานะ ถ้าถ้าเราไม่มีทรัพย์ให้เขายึดนะครับ แต่ทีนี้แบบสินทรัพย์ที่สองนะครับ แบบสินทรัพย์ที่สองก็คือการเป็น สินเชื่อนะครับ สินเชื่อแบบเป็นเช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อหรือก็แบบสินเชื่อที่ต้องมีอะไรค้ำนะครับ เป็นสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบ้านนะฮะ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อธุรกิจอะไรพวกนี้ สินเชื่อต่างๆที่ต้องที่ต้องทำธุรกรรมจำนองจำนำอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นสินผมจัดว่าเป็นสินเชื่อกลุ่มเช่าซื้อแล้วกันนะครับ สินเชื่อกลุ่มเช่าซื้อเนี่ยกฎหมายก็จะแรงกว่านะครับ กฎหมายจะแรงกว่า มีมีภาระผูกพัน เกี่ยวกับการขายทรัพย์ การยึดทรัพย์ การอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะนะครับ ก็จะแตกต่างจากสินเชื่อบุคคลนะครับ แต่แต่ไม่ใช่ได้หมายความว่าสินเชื่อบุคคลยึดบ้านไม่ได้นะฮะ สินเชื่อบุคคลก็ยึดบ้านได้นะครับ ถ้าเขาสืบสืบทรัพย์เราไปเรื่อยๆ แล้วก็ เขาอยากยึดอะไรประมาณนี้มันก็ทำได้นะครับ เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ สินเชื่อที่เราควรจะต้องพูดกันเนาะ ที่เพื่อนๆสมาชิกจะเอามาทำประโยชน์ได้นะครับ จะเอามาทำประโยชน์ได้ แล้วก็ควรจะมีตั้งแต่ตั้งแต่วัยยังไม่เยอะนะครับ มันก็มีหลักๆอยู่เนาะ มีที่เราซื้อได้ก็มี มีรถยนต์นะครับ มีรถยนต์ มีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มี สินเชื่อบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับ หรือแม้แต่สินเชื่อที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับอันนี้สินเชื่อธุรกิจเราก็น่าจะไม่ น่าจะไม่พูดถึงเนาะ เพราะมันมันไม่เข้ากับกลุ่มพวกเรานะครับ ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ สินเชื่อธุรกิจ ผมไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจเท่าไหร่ <laughs> มาเกี่ยวกับตัวพวกรถยนต์นะครับ ที่เห็นเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่เอาไป ใช้แล้วเกิดประโยชน์นะครับ เกิดประโยชน์เลยเป็นหนี้ตั้งแต่อายุน้อยนะฮะ เป็นการสร้างสินทรัพย์ได้อย่างดี และก็อย่างง่ายเลยคือพวกรถยนต์นี่แหละครับ คือกู้ง่ายนะฮะ กลุ่มนี้กู้ง่าย แล้วก็ ถ้าซื้อดีๆนะฮะ มีการวางแผนที่ดีนะครับ ในช่วง สิบ ปีแรกเพื่อนๆได้สินทรัพย์ สินทรัพย์เป็นชิ้นแรกเลยนะฮะ ก็คือพวกรถยนต์เนี่ย หลายๆอย่างก็จะง่ายขึ้นนะครับ เห็นยกตัวอย่างเพื่อนๆที่ทำประสบความสำเร็จสักกลุ่มสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยที่เห็นและทำประสบความสำเร็จก็คือเพื่อนที่ ทำงานประจำนะครับ ทำงานประจำที่ที่มั่นคงนะครับ ก็คือกลุ่มพวกข้าราชการนะ รัฐวิสาหกิจ แล้วทำงานประจำนะครับ กลุ่มนี้จะเงินเดือนเข้าประจำเราก็จะทราบไปแล้วว่า ว่ามันจะเข้าประมาณนี้ของเดือนนี้นะฮะ แล้วก็วางแผนอนาคตได้อย่างถูกต้องนะครับ มีแต่ขึ้นกับขึ้นนะฮะ ก็คืออย่างเราได้เงินสักหมื่นนึงนะฮะ เราก็รู้แล้วล่ะว่าเราจะกินจะอยู่จะเช่าบ้านจะอะไรยังไงนะครับ แบ่งอันนี้เป็นงวดรถแล้วกันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกกลุ่มเนี้ยนะครับ อย่างอย่างคุณครูคุณหมออย่างคุณตำรวจนะฮะ อย่างทำอาชีพ อะไรที่เกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจหรือแม้แต่อาชีพที่เกี่ยวกับงานประจำนะ ทำงานโรงงาน ทำงานค้าขาย ทำงานห้าง อะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มนี้ ก็ ก็น่าจะมีรายค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายที่เหมือนเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกัน ถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองนะฮะ พูดถึงถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเอง ไม่ได้อยู่บ้านพ่อแม่นะฮะ ไม่อยู่บ้านแฟนนะฮะ ท่านก็จะต้องมีค่าหอพักนะ ก็คือค่าเช่าที่อยู่นะครับ มีค่าเดินทางนะครับ มีค่ากินนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายเราเดาได้เลยแหละว่ามันมีอะไรค่าเที่ยวนะจะเยอะสุดแต่ค่าเที่ยวนี่แหละ ถ้านะฮะสมมุติถ้าเราตัดสินใจนะครับที่จะเป็นหนี้รถนะครับเป็นหนี้รถหนี้รถก็จะไม่น้อยนะฮะถือว่าไม่น้อยเลยถ้าเป็นรถแบบธรรมดาธรรมดาแบบดูได้ก็งวดงวดต้อง ห้าพัน ขึ้นแล้วนะครับงวด ห้าพัน ขึ้นนี่ก็ ถ้าเงินเดือนหมื่นนึงก็กินไปครึ่งแล้วนะและอีกครึ่งนึงมันมันเหลือเท่าไหร่เราก็จะต้อง คำนวณว่าเราจะอยู่รอดได้ไหมนะครับกับ กับภาวะเศรษฐกิจกับรายได้เรานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คนอาชีพ อาชีพมั่นคงไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยมีปัญหามีแต่มีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับมีแต่สร้างสินทรัพย์ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผ่อนรถสบายเลยนะครับผ่อนรถก็สบายสินทรัพย์ก็งอกขึ้นงอกขึ้นเหมือนเป็นการเก็บเงินฝากไปในตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับที่เพื่อนเห็นเพื่อนๆสมาชิกนั่นกันก็คือท่านคนที่อาจจะทำงานประจำนะครับแต่ว่าเอารถไปค้าขายหรือเอารถไปค้าขายโดยตรงเลยนะครับก็คือเป็นการสร้างมูลค่า ของสินทรัพย์อื่นนะครับโดยใช้ มูลหนี้ก็คือไอตัวรถยนต์เรานี่แหละไปสร้างประโยชน์นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเอาเป็นหนี้รถแล้วอ่ะซื้อรถมานะฮะและเอาเอาไปค้าขายนะครับเอาไปค้าขายกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างรายได้ได้ดีมากนะครับและเป็นการการทำที่ที่เกิดประโยชน์มากๆนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับทำงานประจำนะครับทำงานห้างทำงานเป็นพนักงานบริษัทอะไรพวกนี้คือทำงานกลางกลางวันอ่ะแล้วตอนเย็นมันว่างนะครับก็เอาของไปขายตลาดกลุ่มนี้ก็ได้รายได้เบิ่มเบิ้ลเป็นสองเท่าเลยนะครับ แล้วมูลหนี้เท่าไหร่ก็ไม่กลัวแน่นอนเพราะว่าเป็นหนี้แค่แบบ หลัก สามพัน ห้าพัน หรืออาจบางคนเป็นหมื่นอย่างเงี้ยทำงานทั้งสองคนผัวเมียก็สบายแล้วนะฮะและนี่ยังจะมาทำงานพิเศษอีกนะฮะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดี อ่ามันเป็นการสร้างสร้างอ่า มูลค่าสินทรัพย์ที่ดีมากๆนะครับ เอ่อส่วนข้อเสียนะครับของกลุ่มนี้นะครับของการที่จะมีรถเนี่ยนะฮะเอ่อส่วนใหญ่ ถ้าถ้าให้วิเคราะห์นะฮะถ้าให้วิเคราะห์จากดูๆเนี่ยไม่ค่อยมีข้อเสียเลยนะครับไม่ค่อยมีข้อเสียแต่ข้อเสียมันจะเกิดจากการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว คือถ้าถ้า ถ้าหลายๆท่านคงจะตั้งคำถามอะรถเนี่ยซื้อมาเฉยเนี่ยเอามาจอดไว้อยู่บ้านเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะฮะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่ว่าถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไรก็มันก็คือเอ่อเราผ่อนมันทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยสินทรัพย์เราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะก็คือรถคันนี้มันจะเป็นของเรา เป็นของเราตลอดนะครับ ไม่มีข้อเสียนะฮะรถไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ไม่มีข้อเสียแต่ข้อเสียของมันจริงๆก็คือการสร้างหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ หนี้สินล้นพ้นตัวก็คือ เอ่อ เราไม่ได้ทำประโยชน์จากมันเลยนะครับแล้วมันมาสร้าง ความเป็นภาระให้เราอีกต่างหากนะครับสมมุติเพื่อนๆมีรายได้หมื่นหนึ่งเนี่ย รายได้หมื่นหนึ่งแหละแล้วก็เราเห็นแล้วนะครับว่าว่าว่าเดือนหนึ่งเราต้องใช้อะไรมั่งนะครับตกไปอ่าสมมุติตกไป ห้าพัน หกพัน นะครับ ห้าพัน หกพัน แหละ และเอาหนี้รถเข้ามาใส่ตัวเองอีกนะครับหนี้รถอาจจะอาจจะเอาเกินตัวเลย แปดพัน เก้าพัน ไปเลยนะครับ ตกไปเท่าไหร่แล้วหมื่นกว่านะครับแต่เราไม่มีรายได้ที่ cover นะครับ รายได้เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้แล้วนะฮะก็คือรายได้เราหมื่นเดียวสมมุตินะหมื่นเดียวแต่ค่าใช้จ่ายตกไปหมื่นห้านะฮะ กลายเป็นว่าสินทรัพย์ที่เราซื้อนะครับมันเป็นสินทรัพย์ที่มาทำร้ายเรานะครับไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรจากเราเลยไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะครับ ไอ้สินทรัพย์อ่าประเภทไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่บ้านนะครับถ้าเข้ามาในในวงจรนี้แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกต้องอ่าต้องไม่เข้าไปนะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นคำแนะนำจากการเรสซิ่งเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับที่เห็นแล้วมันเกิดปัญหาพวกนี้มานะฮะได้หลายท่าน ถ้าเลือกเองตั้งแต่แรกอ่ะอันนั้นก็อันนั้นท่านต้องยอมรับเองนะครับว่าท่านท่านเป็นคนก่อเรื่องเองนะฮะแต่เห็นหลายๆท่านที่ที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะฮะที่ที่มาเข้าพูดคุยเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยชีวิตเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะครับคือคือซื้อทั้งรถซื้อทั้งบ้านอ่ะมันไหวถามว่าไหวได้ไงก็ก็ทำอย่างที่ว่านี่แหละนะครับก็มีแฟนนะฮะทำงานผัวเมียสองคนผัวเมียสองแรงร่วมใจนะฮะเงินเดือนก็ไม่ใช่อาจจะอาจจะไม่ได้เยอะอ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นห้าแต่สองคนรวมกันมันกลายเป็นเท่าไหร่ฮะสองหมื่นสามหมื่นนะครับแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินไปมันกลายเป็นเดือนนึงตกสามหมื่นห้าหมื่นนะครับ ไปยังไงก็รอดนะฮะรถลารถสองคันเลยนะฮะบ้านหลังหนึ่งผ่อนยังไงก็รอดกินอยู่เงินเหลือนะฮะแต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรง ตรงตรงเราไปต่อไม่ได้นะฮะหมายความว่าถ้าถ้าเกิดความแตกแยกนะฮะในครอบครัวนะครับหรือแม้แต่ผลกระทบทางด้านสุขภาพนะครับผลผลกระทบทางด้านการงานคือมีใครสักคนหนึ่งได้ออกจากงานนะฮะ เลิกเลิกกันนะฮะหย่าร้างกันหรือใครไปประสบอุบัติเหตุนะฮะเกิดโรคป่วยเกิดอะไรเงี้ยมันเกิดได้หมดนะครับ แล้วไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้เนี่ยปัญหามันควรจะเกิดจากจุดนี้มากกว่านะฮะที่เห็นหลายๆท่านนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า เกิดจากการใช้จ่ายส่วนเกินตัวตั้งแต่แรกครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอแต่จะเจอจาก ปัญหาในระหว่างที่เดินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกคำนวณไว้ด้วยนะครับว่าระหว่างที่เราจะเดินไปเนี่ย สมมุติผ่อนรถนะครับผ่อนรถเนี่ย ท่านตีไว้ที่กี่ปีดี สามปีห้าปีหกปีอ่ะสามปีห้าปีหกปีแต่ส่วนใหญ่การเลสซิ่งอยากให้ตีการเป็นหนี้ไว้ที่สิบปีเลยนะครับของรถเนี่ย เพราะผมไม่แน่ใจว่าไอ้รถคันแรกที่ท่านซื้อท่านท่านจะ happy กับมันไหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ต่อนะเป็นหนี้ต่อไอ้คันแรกผ่อนเกือบหมดไอ้คันที่สองก็ผ่อนต่อมันก็จะนับไปเป็นสิบปีนะครับ อ่าแล้วก็รวมพวกบ้านไปด้วยบ้านก็เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีนะครับแต่พวกสินทรัพย์ของบ้านนะไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ดอกมันไม่ค่อยเยอะนะถ้าเราไม่ผิดนัดอะไรเขานะครับ เอ่อก็เป็น ประเด็นนะครับที่การเลสซิ่งอยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกที่ที่อายุน้อยนะครับเข้ามาเข้ามาช่วยคอมเมนต์นะครับว่าว่าการที่จะเป็นหนี้เนี่ยควรจะเป็นหนี้แบบไหนนะครับและเพื่อนๆสมาชิกที่อายุเยอะด้วยนะครับฝากแนะนำท่านที่อายุน้อยด้วยว่าการเป็นหนี้เนี่ยควรจะเป็นหนี้แบบไหนที่เกิดประโยชน์นะครับและการเป็นหนี้แบบไหนที่ไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับไม่ควรไปทำนะครับ ยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ